Code_Controller สวัสดีครับ ในวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนนะครับมาทำตัวตารางบันทึกคะแนนนะครับ แล้วก็มีการจัดอันดับนะครับ หรือว่า Leaderboard นะครับ ซึ่ง prompt นี้เนี่ยสามารถเอาไปปรับประยุกต์ใช้กับเว็บแอปต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเกมนะครับ หรือว่าพวกคำถามได้หมดเลยนะครับ เมื่อเปิด prompt ขึ้นมาแล้วนะครับ กดมาที่ make a copy หรือว่าทำสำเนานะครับ ตั้งชื่อสำเนานะครับ แล้วก็กด make a copy หรือว่าทำสำเนา เพื่อที่ว่าเพื่อนจะได้ prompt นี้นะครับไปปรับแก้นะครับ ใส่กับ prompt อื่นของตัวเองได้นะครับ ลิงก์นี้อยู่ที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนได้ prompt นี้มาแล้วนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราเคาะลงมาก่อนนะครับ หรือว่าเอาไปต่อท้ายใส่ prompt ของเพื่อนๆเองนะครับ ซึ่งใน prompt ของผมเนี่ยนะครับ ผมจะทำตัวอย่างนะฮะเป็น prompt การสร้างเกมตอบคำถามง่ายๆแล้วกันนะครับ จริงๆ ปรับได้หมดเลยนะ เอาไปใส่แบบทดสอบหรือว่าท้ายเกมอะไรเงี้ยนะครับ ผมจะเป็นเกมตอบคำถามนะครับ คณิตศาสตร์ป .3 แบบ 4 ตัวเลือกนะครับ ทั้งหมด 3 ข้อแล้วก็มีแบบโยงเส้นเนาะ มีกำหนดให้ข้อละ 1 คะแนนทั้งหมด 5 คะแนนนะครับ แล้วก็บอกเขานะครับว่าให้เก็บข้อมูลอะไรบ้างนะครับ โดยให้กรอกชื่อผู้ใช้งานตำแหน่งโรงเรียนนะครับ ก่อนกดเข้าเกมนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดู prompt ของเรากันนะครับ ในส่วน prompt ของเรานะครับ ผมบอกเขานะครับว่าให้สร้างตารางจัดอันดับของผู้ใช้งานนะครับ หรือก็คือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Leaderboard นะครับ แล้วก็บอกเขาว่าบันทึกและดึงข้อมูลด้วย Canva Sheet นะครับ ซึ่งตอนนี้ Canva อนุญาตให้เราใช้ Canva Sheet ในการโยงข้อมูลและง่ายมากๆนะครับ แล้วก็1นะครับเมื่อผู้ใช้งานเล่นจบนะครับ ให้เก็บคะแนนของผู้ใช้งานนะครับใน Canva Sheet แล้วก็2นะครับในหน้าแรกนะครับ ให้แสดงนะครับอันดับของผู้ใช้งาน Leaderboard นะฮะ โดยดึงข้อมูลจาก Canva Sheet ที่บันทึกไว้นะครับ ก็คือเราไม่ต้องเอาลิงก์อะไรมาใส่เหมือน Google Sheet เลยนะฮะ เราบอกเขาอย่างนี้เลยเนาะได้แก่อะไรบ้างนะครับ ก็คือชื่อผู้ใช้งานตำแหน่งโรงเรียนนะครับ โดยต้องกรอกก่อนที่จะเข้าใช้งานนะครับ อันนี้เราเขียนป้องกันไว้อีกชั้นหนึ่งเนาะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้ไม่ลืมนะครับตัวระบบเนาะ ไม่ลืมออกแบบให้มันกรอกก่อนเข้าใช้งานนะครับ แล้วก็3นะครับ แถวอันดับที่ 1 2 3เนี่ยให้มีสีพิเศษนะครับ เงินทองทองแดงเนาะนะครับ แล้วก็4นะครับ เพิ่มเอฟเฟกต์แสงพาดผ่านแถวอันดับ 1-3 นะครับ พูดง่ายๆว่าผมต้องการให้แบบอันดับ 1 2 3เนี่ยมีสีที่มันแตกต่าง แล้วก็มีแบบเป็นเหมือนประกายแบบว่าในแต่ละช่องอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนช่องอื่นก็จะเป็นแบบธรรมดานะครับ ไม่ได้แบบมีแสงสวยงามนะ แล้วก็5นะครับ เพิ่มเอฟเฟกต์ hover นะครับ ให้ในตารางนะครับ มีดูมีชีวิตชีวานะครับ คือเวลาเมาส์ไปชี้เนี่ย มันจะแบบนูนขึ้นมาเด้งขึ้นมานะครับ แต่ละช่องเนาะ แล้วก็สุดท้ายนะครับสำคัญมากนะครับ ต้องบอกเขาด้วยว่าให้มีการแสดงผลแบบ responsive สำหรับทุกหน้าจอนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาไปอยู่บนโทรศัพท์เขาจะได้ปรับขนาดได้ถูกต้องนะฮะ โอเคนะครับ เสร็จแล้วเราก็คลุม prompt ของเราทั้งหมดนะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือก Copy หรือว่าคัดลอกนะครับ จากนั้นกลับมาที่หน้า Canva AI นะครับแล้วก็คลิกขวาเพจหรือวางลงไปนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการกดส่งนะครับ หรือ Submit นะครับ แล้วก็รอตัว Canva AI เขาสร้างเว็บแอปโดยการเขียนโค้ดให้เรานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะข้ามไปตอนเสร็จแล้วเลยนะครับ มาแล้วนะครับ นี่เสร็จแล้วนะครับ เกมคณิตศาสตร์ป .3 เนาะ แล้วก็มีตารางจัดอันดับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเขาจะไปดึงข้อมูลมานะครับ แล้วก็จะมีปุ่มข้อมูลตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปจะมีการสร้าง Canva Sheet นะครับ และมีปุ่มเผยแพร่ตรงนี้ ถ้าใครยังไม่มีไม่ต้องตกใจนะครับ ก็คือรออัปเดตนั่นเองนะครับ หรือถ้าคุณอยากใช้เร็วคุณก็ไปสมัครตัวเมลใหม่ สมัคร Canva ใหม่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองกรอกข้อมูลผู้ใช้งานนะครับ กรอกตำแหน่งนะครับ แล้วก็กรอกชื่อโรงเรียนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้งานกันดูนะครับ กดเข้าเล่นเกมนะครับ ก็มีทั้งหมด 5 คำถามนะ เราก็ทำให้ครบนะครับ พอครบหมดแล้วนะครับ เราก็กด สิ้นสุดเราก็จะได้คะแนนนะครับ ตอนนี้ได้ 3 คะแนนเนาะ กดกลับไปหน้าแรกนะครับ เห็นไหมฮะ ขึ้นมาแล้วนะครับ ตารางจัดอันดับนะครับ อันดับ 1 นะครับ นี่ก็จะมีสีทองแล้วก็ แอนิเมชันพาดผ่านไปอย่างนี้สวยงามนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูตารางเก็บข้อมูลในส่วนของ Canva Sheet กันนะครับ มาคลิกที่คำว่าข้อมูลนะครับ แล้วก็กดข้อมูล Canva Coding เวอร์ชัน1นะครับ พอเราคลิกเข้าไปนะครับ เขาก็จะทำการเปิดตัว Canva Sheet ที่บันทึกข้อมูลตัวนี้ไว้นะครับ เป็นรูปแบบตารางนะครับ ตารางตรงนี้นะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนชื่อได้เลยนะครับ ถ้าเราสร้างขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลอง เพิ่มผู้ใช้งานอีกหลายๆคนก่อนเนาะ เดี๋ยวมาดูว่าตารางตัวนี้ทำงานยังไงนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเพิ่มไปอีกคนหนึ่งนะครับ เป็นนักเรียนเนาะ โอเค ลองกดเข้าไปเล่นเกมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตลัดไปตอนเล่นเสร็จเลยนะครับได้3คะแนนเหมือนกันบันทึกคะแนนเรียบร้อยนะครับ โอเค กลับไปดูที่หน้าแรกนะฮะขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นอันดับ 2 เห็นไหมครับ จะเป็นสีเงินเนาะ ทีนี้เดี๋ยวลองกรอกอีกคนนึงให้เป็นอันดับ 3 นะครับ จะเป็นยังไงนะครับขออนุญาตลัดไปตอนเสร็จแล้วเลยนะครับได้1คะแนนเนาะ บันทึกคะแนนไว้นะครับ กลับไปดูที่หน้าแรกนะครับ ตอนนี้มี 3 อันดับแล้วนะครับ เห็นไหมครับ มีทองเงินทองแดงเนาะ1 2 3 นะครับ เรียงอันดับให้ด้วยนะครับ ทีนี้เรากลับมาดูที่ Canva Sheet ของเรานะครับ จะสังเกตว่า เอ๊ะทำไมยังมีแค่ข้อมูลเดียวนะครับ คือเราต้องมาคลิกที่รูปสายฟ้า แล้วมากด refresh ข้อมูลตรงนี้นะครับ มันจะเป็นการอัปเดตข้อมูลในตาราง Canva Sheet ของเรานะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะว่าต้องมากดตลอดไม่ใช่นะครับ ก็คือปล่อยไว้เลยนะครับ ในตัวเว็บแอปก็อัปเดตอัตโนมัตินะครับ รวมถึงเรายังสามารถสร้างหรือว่าดาวน์โหลดเป็นไฟล์ CSV แล้วก็ XLSX นะครับ ไฟล์สำหรับตัว Microsoft Excel นะครับ กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ก็จะได้เป็นไฟล์ Excel สามารถเอาไปใช้งานต่อได้เลยนะครับ นี่นะฮะ หรือว่าเราไฟล์ Excel มาดัดแปลงแล้วก็สร้างเป็น PDF อะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมากดเผยแพร่นะครับ เราก็ตั้งชื่อเว็บไซต์ของเรานะครับ ผมตั้งว่า Match Game เนาะ แล้วก็มาที่ตั้งค่าก่อนนะครับ แล้วก็มาตั้งชื่อตัวเว็บแอปของเราก่อนนะครับ นี่ก็ตั้งได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ แล้วก็มาคลิกที่ตัว C ตัวนี้ครับ นี่คือไอคอนของเว็บไซต์เรานะครับ เราจะมาบวกภาพเข้าไปนะครับ เป็นภาพสี่เหลี่ยมจัตุรัสภาพอะไรก็ได้นะครับ เพื่อที่จะเป็นไอคอนของเว็บไซต์เรานะครับ ก็กดเสร็จสิ้นนะครับ จากนั้นก็มาติ๊กให้ค้นหาใน Google ได้นะครับ กดดำเนินการต่อนะฮะ แล้วก็มากดเผยแพร่นะครับ เพื่อที่จะปล่อยเว็บไซต์นี้สามารถใช้งานได้สาธารณะนะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะครับ เพื่อส่งต่อใช้งานนะครับ หรือว่าเรามาดูเว็บไซต์ของเรากันนะครับ แล้วเราก็ค่อยคัดลอกลิงก์ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ เรียกได้ว่าตัว Canva Sheet คือดีมากนะครับ ไม่ต้องไปใส่ตัวโค้ด GS อะไรเหมือนเมื่อก่อนแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะลองกรอกเข้าไปอีก 1 คนนะครับ ดูว่าข้อมูลจะเป็นยังไงเนาะเห็นไหมฮะ ก็ขึ้นมาตามพร้อมที่เราบอกเลยนะครับ อันดับ หลังจาก 3 ไปเนี่ย ผมจะไม่ได้บอกให้เขาต้องมีสีไงนะครับ เราก็จะเน้นแค่ 1 2 3 นะครับ กลับมาดูนะครับสังเกตว่าเห็นไหมครับ ข้อมูลตัวนี้คือบันทึกแล้วนะ สามารถไปใช้ต่อเครื่องอื่น ส่งลิงก์นี้ไปให้เครื่องอื่น เครื่องอื่นเปิดขึ้นมา ก็จะเห็นข้อมูลตารางนี้ เพราะว่าเขามีฐานข้อมูลจาก Canva Sheet แล้วนะครับ เรามากด refresh ข้อมูลเพื่ออัปเดตข้อมูลในตัว Canva Sheet ได้ แต่จริงๆเว็บแอปเขาเห็นข้อมูลอยู่แล้วนะครับ อันนี้ไม่ต้องห่วงเลยว่าต้องมากดตลอดไหมไม่ต้องนะครับ ก็โหลดเป็นไฟล์ตัว ไฟล์สำหรับ Excel ได้ตลอดเวลาเลยนะครับ หรือถ้าอยากจะไปปรับใช้ในตัว Apps Script อะไรเงี้ยนะครับ ก็โหลดเป็นไฟล์ CSV ก็ได้นะครับ ไฟล์สำหรับพวก Google Sheet เนาะ ก็เรียกได้ว่าวันนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ